إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่วันนี้ครับ พระองค์นั้นได้ทรงทำให้พวกเรานั้นได้มารวมตัวกัน ในบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อร่วมกันกระทำอามัลอิบาดะห์ ที่มีความสำคัญในรอบสัปดาห์ นั่นก็คือเรื่องราวของการรับฟังคุตบะห์และทำการละหมาดจุมอะห์นั่นเอง พี่น้องครับ เช่นเช่นเคยครับ ก่อนที่ผมนั้นจะเริ่มทำการคุตบะห์หรือเข้าสู่เนื้อหาของการคุตบะห์ ผมเองนะครับขอตักเตือนสั่งเสีย ตัวของผมและตัวของพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากพระองค์นั้นจะทรงมอบทางออกให้กับเราในทุกๆปัญหาแล้วนะครับ มันยังเป็นการยกระดับสถานะของเราณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม แท้จริง บุคคลผู้ที่มีเกียรติ มากที่สุดในหมู่ของพวกเจ้านั้นก็คือบุคคลผู้ที่มีความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ดังนั้นครับพี่น้อง วันนี้ครับ หากเราจะวัดว่าใคร คือผู้ที่มีตำแหน่ง มีสถานะสูงส่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปัจจัยหลักครับในการชี้วัด เรื่องดังกล่าวนี้ ก็คือเรื่องราวของหัวจิตหัวใจ ที่จะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยการตักวาการอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งนำมาสู่ซึ่งการปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และออกห่าง ละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้าม พี่น้องครับณขณะนี้ครับ เรานั้นครับก็ได้อยู่ในอีกหนึ่งเดือนที่เป็นเดือนหนึ่งที่มีความเกี่ยวพัน กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความเกี่ยวพันตรงนี้ครับไม่ได้หมายความว่าเดือนดังกล่าวนี้เป็นเดือนที่เป็นเดือนเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ความเกี่ยวพันที่ผมนั้นจะนำเสนอกับพี่น้องในคุตบะห์วันนี้นะครับ นั่นก็คือในเดือนดังกล่าวนี้ หรือเดือนรอบิอุลอาววัล เป็นอีกหนึ่งเดือนครับเป็นหนึ่งเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้จบชีวิตลง พี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับมีหนึ่งเรื่องที่เรานั้นจะต้องทำความเข้าใจ ในเรื่องราวของวันเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จริงอยู่ครับทัศนะที่เรานั้นเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบัน นั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เกิดในวันจันทร์ที่สิบสองเดือนรอบิอุลอาววัลปีช้าง เรารับรู้กันแบบนี้มาโดยตลอด แต่พี่น้องรู้หรือไม่ครับ ว่าบรรดานักวิชาการนั้น มีความขัดแย้งกันอย่างมากมายในเรื่องวัน และเดือนเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีทัศนะที่บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกิดตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่สิบแปดก็มี หรือมีทัศนะที่บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เสียชีวิตครับ ทั้งในเดือนรอบิอุลอาววัล ในเดือนรอบิอุลอาคิร ในเดือนซอฟัร หรือแม้กระทั่งในเดือนรอมฎอนก็มี ดังกล่าวนั้นครับพี่น้องบรรดาปวงปราชญ์ครับ มีสิ่งมีอยู่สองสิ่งครับในเรื่องราวของวันและเดือนเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เห็นพ้องต้องกันนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเกิดในวันจันทร์ ส่วนปีนั่นก็คือปีช้างนั่นเอง แต่พี่น้องครับ เรื่องราวนะครับที่เราทุกคนนั้น หลงเลย หลงลืมมันไป นั่นก็คือเรื่องราวแห่งการเสียชีวิต ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งบรรดานักวิชาการนั้น ต่างบอกเล่าตรงกันนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตในวันจันทร์ที่สิบสองเดือนรอบิอุลอาววัลปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบเอ็ด และเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องนะผมนั้นจะได้นำมาเสนอกับพี่น้องในคุตบะห์วันนี้เพื่อที่อย่างน้อยๆนะครับให้เรานั้นได้รับบทเรียนนะครับจากการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้จากอุมมะห์ได้จากประชาชาติของท่านไป พี่น้องครับ ย้อนกลับไปครับในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีความตั้งอกตั้งใจ และท่านนั้นก็ได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เดินทางไปทำฮัจญ์ ซึ่งฮัจญ์ครั้งนี้ครับพี่น้อง เหล่าบรรดาซอฮาบะห์หลายๆคนไม่ทราบ ว่าฮัจญ์ครั้งนี้คือฮัจญ์ครั้งสุดท้ายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินใจนะครับว่าท่านนั้นจะทำการเดินทางไปทำฮัจญ์ ท่านนั้นครับจึงทำการเป่าประกาศเชิญชวนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหมดนะครับที่อยู่ในคาบสมุทรอาหรับ ให้ร่วมเดินทางไปทำฮัจญ์พร้อมกับท่าน ซึ่งพี่น้องครับ คำเชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งนั้น ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากเหล่าบรรดาผู้ศรัทธา มีบรรดาผู้ศรัทธาจำนวนมากครับที่ออกเดินทางจากนครมะดีนะห์มุ่งหน้าสู่นครมักกะห์พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่บางส่วนครับก็ร่วมสมทบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในระหว่างทาง และก็ในบางส่วนเช่นเดียวกันนะครับก็ได้นัดเจอกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นคร มักกะห์นั่นเอง ซึ่งบรรดาวงปราชญ์ครับบอกว่าการรวมตัวครั้งนี้ครับของบรรดาผู้ศรัทธา โดยมีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้นำสามารถรวมเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาได้มาก ถึงจำนวน สี่หมื่น กว่าคน หลังจากนั้นเองครับพี่น้อง เมื่อการทำฮัจญ์นะครับเป็นที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแก่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์อัครสาวกของท่าน ท่านนั้นครับ ได้ทำการชี้แจงถึงเรื่องราวสาระสำคัญต่างๆในเรื่องราวของศาสนา ในเรื่องราวของรากฐานในเรื่องราวของสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงห้าม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ในขณะที่ท่านนั้นได้อยู่ณอาราฟะห์กับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ครับ มีอายะหนึ่งครับถูกประทานลงมาซึ่งบรรดานักวิชาการบอกว่าอายะดังกล่าวนี้เป็นอายะที่พูดถึงเรื่องราวของฮุกกลมหรือหลักการ อายะสุดท้าย นั่นก็คืออันยาวมาอักมันตุละกุมดีนะกุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้บอกนะครับบอกว่าแท้จริงวันนี้นี่เป็นวันที่ศาสนานั้นมีความครบถ้วนมีความสมบูรณ์แล้ว วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตี และตัวของพระองค์เนี่ยก็ได้ทำให้ความโปรดปรานเป็นที่ครบครัน แก่พวกเจ้าทั้งหลาย วะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา และพระองค์นั้นก็พอใจให้อันอิสลามเป็นศาสนาของพวกท่าน พี่น้องครับ มีบางรายงานนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรายงานที่ดออีฟก็ตาม หลังจากที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับได้รับรู้ การลงมาของอายะห์ดังกล่าวนี้ครับ ซอฮาบะห์บางท่านครับถึงกับร้องไห้ เพราะรู้ครับ ว่าหลังจากอายะห์นี้ถูกประทานลงมาไม่นาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะต้องจากพวกเราไปอย่างแน่นอน และสิ่งที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับหวาดกลัวที่สุด ก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เดินทางกลับจากพิธีฮัจญ์ มาเป็นระยะเวลาถึงสามเดือน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เริ่มอาการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยของท่านเนี่ยนะครับทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเองครับท่านจึงขออนุญาตเหล่าบรรดาภรรยาของท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ ว่าในช่วงท้ายเนี่ยหรือในช่วงที่ท่านเนี่ยกำลังป่วยอยู่ท่านนั้นขออาศัยขอพักอยู่กับท่านหญิงอาอิชะห์ ซึ่งพี่น้องครับ เหล่าบรรดาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกท่าน ก็ให้การอนุญาตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับโดยปกติท่านนั้นก็จะออกมาเป็นอิหม่ามนำละหมาดในทุกๆเวลา แต่ในช่วงท้ายชีวิตของท่านครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มอบหมาย ให้ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้ออกมาเป็นอิหม่ามนำละหมาดเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ในนครมะดีนะห์ขณะนั้น หลังจากนั้นเองครับพี่น้อง ที่ท่านอบูบักรได้เป็นอิหม่ามนำละหมาดครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้แง้มผ้าม่านของท่านเนี่ยนะครับที่ท่านนั้นอยู่ในห้องของท่านหญิงไอชาเนี่ยนะครับแง้มผ้าม่านดูนะครับปรากฏว่าท่านอบูบักรนี่เหลือไปเห็นบรรดาผู้ศรัทธาที่กำลังละหมาดอยู่ในขณะนั้นนี่มองเห็นคิดว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่าจะหายดีแล้ว นะครับ หลายๆคนนี่แทบจะเลิกละหมาดเพื่อที่จะเข้าหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูบักรเองก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องท่านอบูบักรนี่เห็นท่านนบีนะครับคิดว่าท่านนบีนี่จะออกมานำละหมาด ท่านท่านอบูบักรนี่จึงถอยลงมานะครับเพื่อที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นเป็นอิหม่ามนำละหมาด แต่แล้วครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ส่งสัญญาณนะครับว่าให้ท่านอบูบักรนั้นเป็นอิหม่ามนำละหมาดต่อไป พี่น้องครับ หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นป่วย เป็นระยะเวลาถึงสิบวันด้วยกัน และแล้วครับ สิ่งที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถึงแม้ว่าจะเตรียมใจมาแล้วเนี่ยพี่น้องแต่ก็ไม่สามารถที่จะยอมรับกับการเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ในวันจันทร์ที่สิบสองเดือนรอบีอุลอาววัล ปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบเอ็ดครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิตลงในห้องของท่านหญิงไอชะห์ ซึ่งในขณะนั้นเองครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นอนหนุนตักของท่านหญิงไอชะห์อยู่ นี่ครับพี่น้อง คือสิ่งที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นมีความหวาดกลัวมากที่สุด มีความหวาดกลัวนะครับว่าวันหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะต้องจากพวกเขาเหล่านั้นไป บรรดาซอฮาบะห์ครับที่อยู่ภายนอกนี่ที่อยู่ตามถนนหนทาง เมื่อได้ยินข่าวเช่นนี้ครับไม่อยากจะเชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้เสียชีวิตไปแล้ว และในขณะนั้นเองนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิต ท่านอบูบักรครับก็อยู่นอกชานเมืองมะดีนะห์อยู่บริเวณชานเมืองของมะดีนะห์ เมื่อท่านอบูบักรทราบข่าวครับ จึงรีบกลับเข้าสู่นครมะดีนะห์และไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในห้องของท่านหญิงไอชะห์ ปรากฏว่าเมื่อท่านอบูบักรเปิดประตูเข้าไปนี่เรือนร่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกคลุมถูกปกปิดด้วยกับผ้าสีขาว ท่านอบูบักรครับเห็นเช่นนั้นครับ จึงเปิดผ้านะครับ และทำการ หอมลงที่หน้าผากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านอบูบักรครับก็พูดเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงอีหม่านของตนเองนะครับบอกนะครับกับตัวเองบอกกับท่านหญิงไอชะห์ในขณะนั้นนะครับบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะไม่ทรงทำให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ตายถึงสองครั้งและครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้จบชีวิตลง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับพี่น้อง ท่านอบูบักรครับรวบรวมความกล้าทั้งหมดนะครับในขณะที่ผู้คนในนครมะดีนะห์นี่ พบเจอกับความวุ่นวายพบเจอกับความโศกเศร้าพบเจอกับสิ่งที่มันไม่แน่ใจว่าข่าวการเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมันคือเรื่องจริงหรือไม่ ท่านอบูบักรครับรวบรวมความกล้าทั้งหมดนะครับแล้วออกมาเป่าประกาศกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับ บอกว่า ฟะมันกานะมินกุมยะบุดุมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครก็ตามที่ทำการอิบาดะห์ ต่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะอินนะมุฮัมมัดันกัดมาต แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้จบชีวิตลงแล้ว วะมันกานะมินกุมยะบุดุลลอฮ์ และใครก็ตามในหมู่ของพวกท่านที่ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอินนัลลอฮะฮัยยุนลายะมูต พึงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้น ทรงชีวันพระองค์นั้นไม่ทรงตาย หลังจากนั้นเองครับ ท่านอบูบักรครับ ก็ได้อ่านดำรัสหนึ่งนะครับโองการหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะมามุฮัมมัดุนอิลลารอซูลุนกอดคอลัตมินกับริฮิรรุซุล และแท้จริงมุฮัมมัดนี่ไม่ใช่ใครอื่นใดเลย นอกจากเป็นเพียงรอซูลที่จะต้องจบชีวิตลงเช่นที่เหล่าบรรดารอซูลก่อนหน้าของเขานั้น ได้จบชีวิตลง เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ในขณะนั้นครับพี่น้อง ด้วยกับหัวอกหัวใจหรือด้วยกับสภาพการที่กำลังเสียใจในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้เสียชีวิต เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ครับต่างคิดและรำลึกนะครับว่าประหนึ่งว่าพวกเรานั้นไม่เคยได้ยินอายะห์หรือโองการดังกล่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์นี้เลย ทั้งทั้งที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เองนะครับเป็นบุคคลหนึ่งผู้ที่อยากที่จะจดจำในเรื่องราวของกุรอานอยากที่จดจะจดจำนะครับว่า มีวะฮีใดมีโองการใดถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ้าง เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ครับพี่น้อง จำอายะห์เหล่านี้ได้ นะครับแต่ในขณะนั้นเองด้วยกับความโศกเศร้าเสียใจมันประหนึ่งว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่เคยได้ยินอายะห์ดังกล่าวนี้เลย พี่น้องครับ การจากไปของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สร้างความโศกเศร้าสร้างความเสียอกเสียใจให้กับเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาในนครมะดีนะห์เป็นอย่างมาก ใบหน้าของพวกเขาทุกคนนี่ต่างเต็มไปด้วยความหมองคล้ำเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ และบรรดามุสลิมในคาบอาหรับเองนะครับก็ยังมีความโศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ถามว่าทำไมเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นถึงมีความโศกเศร้าเสียใจ ต่อการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิต เพราะใครล่ะครับพี่น้อง ที่ทำการขัดเกลา นิสัยของบุคคลเหล่านั้นจากที่เคยเป็นบุคคลป่าเถื่อนให้เป็นบุคคลผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจรรยามารยาท ใครกันล่ะครับพี่น้องที่ฉุดดึงบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นครับจากที่เคยอยู่ในความไม่รู้ครับให้มาสู่แสงสว่างแห่งอัลอิสลาม ใครกันครับที่ทำให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ได้ละทิ้งบรรดาพระเจ้าจอมปลอมที่อยู่รายล้อมอาคารกะบะห์สามร้อยหกสิบกว่ารูปนี่ ละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเพื่อที่จะทำการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว ดังนั้นครับ สำหรับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกจากจะคือรอซูลแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังคือขวัญและกำลังใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ไม่ว่าจะกี่สงครามครับพี่น้อง ที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ร่วมรบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงแม้ว่าจะด้อยกว่าทางเรื่องราวของจำนวน แต่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ครับที่มีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแกนนำ ก็สามารถเอาชนะเหล่าบรรดาศัตรู ทั้งมุชริกีนทั้งยะฮูดทั้งบรรดาอาหรับทะเลทรายต่างๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำพาพวกเขาสู่ชัยชนะ อย่างมากมาย พี่น้องครับ ความโศกเศร้าเสียใจครั้งนี้ครับยังมีรายงานนะครับบอกว่าครั้งหนึ่งครับท่านอบูบักรและท่านอุมัรนี่นะ ได้เดินทางนะครับเพื่อที่จะไปเยี่ยมอุมมุไอมัน ซึ่งอุมมุไอมันนี่เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วครับ เมื่อทั้งสองครับท่านอบูบักรและท่านอุมัร ได้เจอหน้าของอุมมุไอมันปรากฏว่าเห็นว่าอุมมุไอมันนี่กำลังร้องไห้อยู่ ท่านอบูบักรกับท่านอุมัรครับจึงถามอุมมุไอมัน ว่านี่สิ่งใดกันที่ทำให้เธอนั้นร้องไห้ เธอไม่ทราบหรือว่าแท้จริงรางวัลการตอบแทนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะมอบให้แก่รอซูลของเธอเนี่ย มันมีรางวัลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ อุมมุไอมันครับบอกว่าเรื่องดังกล่าวนี้ฉันเนี่ยทราบดี แต่สิ่งที่ทำให้ฉันร้องไห้เนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่มีวะฮี จากฟากฟ้าถูกประทานลงมาสู่พื้นแผ่นดินอีกแล้ว เมื่อท่านอบูบักรกับท่านอุมัรครับ ได้ยินคำตอบของอุมมุไอมันเช่นนี้ครับ ทั้งสองนี่ นะครับจากอยู่ในสภาพปกติปรากฏว่าทั้งสองนี่ก็ร้องไห้ตามอุมมุไอมัน พี่น้องครับ ในเหตุการณ์การเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สร้างความสะเทือนใจให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งในและนอกนครมะดีนะห์อย่างมาก ท่านอานัสครับบอกว่า ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางมาถึงนครมะดีนะห์ นครมะดีนะห์นี่เต็มเปี่ยมไปด้วยนูรเต็มเปี่ยมไปด้วยรัศมีผู้คนนี่มีชีวิตชีวา แต่ในวันสุดท้ายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้จบชีวิตลงที่นครมะดีนะห์ นครมะดีนะห์นี่กลับถูกความมืดนี่ปกคลุมบรรดาผู้คนนี่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเสียใจนั่นเอง ในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาโศกเศร้าเสียใจ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยครับพี่น้อง ที่ดีใจต่อการจากไปของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งบรรดามุนาฟิกเอง บรรดายะฮูดเอง บรรดานอซอรอรวมถึงบรรดาอาหรับต่างๆนะครับที่ไม่ใช่มุสลิมนี่ ต่างดีใจต่อการจากไปของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งครับบรรดาผู้ศรัทธาที่มีอีมานอ่อนหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาเหล่านั้นครับ พากันออกนอกศาสนาด้วยกับความที่อีมานมันอ่อน บางคนครับทำการปฏิเสธซะกาต โดยที่พวกเขาเหล่านั้นให้เหตุผลนะครับว่าซะกาตนี่จริงๆมันจะต้องถูกบัญญัติเฉพาะในช่วงเวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจบชีวิตไปไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องชำระซะกาต หลังจากนั้นเองครับ เมื่อท่านอบูบักรได้ขึ้นเป็นคอลิฟะห์นะครับ ถึงแม้ว่าตัวของท่านนี่ยังอยู่ภายใต้ความโศกเศร้าและเสียใจแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนั้นต้องทำครับนั่นก็คือการนำพาผู้คนที่เริ่มที่จะทยอยออกจากศาสนานี่ ให้กลับมาเข้าสู่อัลอิสลาม ประกาศสงครามกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธซะกาต จนกระทั่งครับ ท่านอบูบักรสามารถที่จะทำให้ บรรดาผู้ศรัทธาในคาบสมุทรอาหรับนั้นได้กลับมามีความเข้มแข็ง มากยิ่งขึ้น นี่ครับพี่น้องคือสิ่งที่ท่านอบูบักรนั้น ได้กระทำ บรรดาซอฮาบะห์ครับคือบุคคลผู้ที่มีความรักให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างบริสุทธิ์ใจ มีหลากหลายเหตุการณ์ครับที่พิสูจน์ถึงความรักที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นได้มีให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو غفور رحيم.